นานาดูสิ คุณรีเธอเอาแต่จ้องมองมาทางเรายังไงก็ไม่รู้ ดูสายตาคู่นั้นแล้ว วาวไม่ชอบเลย ดูเหมือนว่ากำลังจะพยายามจับผิดเราสองคนยังไงไม่รู้ วาวเห็นสายตาคู่นั้นครั้งไหนแล้ว ชวนให้คิดถึง อาจารย์ฝ่ายปกครองที่โรงเรียนเมื่อครั้งเราสองคนเรียนที่โรงเรียนประจำแทบทุกครั้งเลยล่ะนานา วาวนี่ อย่าทำเป็นปอดแหกไปสิวาว เสียงสายกระซิบกระซาบ ตำหนิเพื่อนรักออกไปอย่างหวังให้ได้คิด นาลดายอมรับว่าหนึ่งอาทิตย์มานี้กับบทบาทแฟนของเพื่อนรัก เพื่อนรักของเธอทำหน้าที่นั้นได้ดีเกินคาด พฤติกรรมที่เธอทั้งสองมีต่อกัน ไม่ต่างจากคู่รักที่รักกันมากเลยแม้แต่น้อย ยังผลให้คนที่พยายามจะจีบเธอ เพื่อหวังหัวใจไม่ค่อยสบอารมณ์สักเท่าไหร่ เมื่อเห็นเธอทั้งสองอยู่ด้วยกันจนเกินงาม แต่ก็ว่าแหละ เธอเองก็พยายามจะหลบ ไม่เผชิญหน้าตรงๆกับคู่หมายเพียงลำพัง เพราะเธอกลัวว่าแผนที่เธอวางไว้จะแตกเอาได้ และไม่เป็นไปอย่างที่เธอคาดหมายไว้ ปะ วาว เราไปนั่งที่น้ำตกกันเถอะ ปล่อยให้พี่รีกับลุงเจเด็ดคุยเรื่องงานกันไปก่อน ดูท่าคงจะนานเอาโขเลยแหละ โอเค นานาปะเราไปกัน นิ้วเรียวสอดประสานกันทั้ง5 นิ้ว พร้อมกับประกบเข้าหากันเอาไว้มั่น ออกเดินเคียงคู่มุ่งหน้าไปที่ทานน้ำตกเล็กๆ ไม่ไกลจากบ้านพัก ที่ใช้เป็นสำนักงานเล็กๆ กลางปางไม้สักของคุ้งเมือง หญิงสาวทั้งสอง เดินจูงมือกันมุ่งหน้าไปทางทานน้ำตกเงียบๆ และคิดว่าไม่มีใครเห็น แต่ ทว่าสายตาคู่สวยเฉี่ยวของใครอีกคน ก็รับรู้การกระทำนั้นของทั้งคู่ตลอดเวลาเลยก็ว่าได้ จามจุรีไม่เคยรู้สึกว่าตัวเองเสียหน้ามากเท่านี้มาก่อน เพราะ การได้รับการปฏิเสธสานความสัมพันธ์ของสาวน้อย หนำซ้ำเจ้าหล่อน ยังขยันแสดงพฤติกรรมสวีทหวาน กับคนที่เธอแนะนำว่าเป็นคู่รักอยู่บ่อยครั้ง แทบจะทุกครั้งที่อยู่ต่อหน้าเธอ แต่ก็ว่าแหละ ปลายทางของทางเลือกในเส้นทางที่เธอได้เลือกเอง มันจะดีหรือจะแย่ ก็เป็นเพราะ ตัวของเธอเองที่เลือกแล้ว ดังนั้นเมื่อชีวิตนี้เป็นชีวิตของเธอเอง เรื่องราวในชีวิตจึงเป็นเรื่องราวที่เธอต้องเป็นผู้ที่ต้องเผชิญมันจริงๆ กรณีนี้ก็เช่นกัน1 เดือนกับการให้โอกาสตัวเอง แต่จามจุรีก็ถามตัวเองอยู่บ่อยครั้ง เธอชักหวั่นๆในหัวใจอยู่ว่ามันจะคุ้มค่าคุ้มทุนไหมกับการลงทุนของเธอในครั้งนี้ ฮ่าย ได้นั่งแช่เท้าที่น้ำตกเย็นๆอย่างนี้สดชื่นจังเลยนะนานา เราละชอบจังเลย <laughs> ใช่จ้ะ นานาก็ชอบ การเข้ามาทำงานที่ปางไม้ นอกจากได้สัมผัสกับธรรมชาติที่สมบูรณ์แล้ว นี่ก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่เราชื่นชอบ คือการได้นั่งพักผ่อนหย่อนใจที่น้ำตกแห่งนี้นะวาว รอยยิ้มพรายหวานผุดสว่างวาบกระจายอยู่เต็มดวงหน้า ด้วยรู้สึกผ่อนคลายในหัวใจ ขึ้นมายิ่งนัก ยังผลจากธรรมชาติที่ชวนให้รู้สึกผ่อนคลายยิ่ง งั้นเรานั่งพักที่ริมน้ำตกนี่แหละนะนานา ไว้ถึงเวลาตอนกลับไปที่คุ้งเมือง เราค่อยเดินกลับไปสมทบกับพ่อและคุณลีเธอ เอ่ยเสนอเพื่อนรักออกไปอย่างหวังให้เห็นด้วย ได้สิวาว นานาก็เห็นด้วยกับความคิดนั้นอย่างแรงเลยล่ะ ดูสิ น้ำเย็นๆอย่างนี้ชวนให้อยากลงไปว่ายเล่นเสียนี่กระไร เอาไว้วันหลัง เราเตรียมชุดมาเล่นน้ำที่นี่กันดีกว่านะวาว เสนอความคิดเห็นออกไป อย่างสุขในอารมณ์ยิ่ง หากว่าเธอได้ทำอย่างนั้นจริงๆอย่างใจคิด ก่อนที่บทสนทนาของทั้งสองสาวจะดำเนินต่อไป เสียงฝีเท้าของใครอีกคน ก็ดังเข้ามาใกล้ตำแหน่งที่ทั้งคู่นั่งแช่เท้าอยู่ที่ริมธารน้ำตก พากันมาอยู่ตรงนี้เองหรอกเหรอคะ เห็นคุณจเด็ดบอกว่าน้องนานาและน้องวาว ชอบเดินเล่นที่น้ำตกแห่งนี้ พี่รีก็เลยอยากดูว่าจะสวยมากแค่ไหน เลยให้คุณจเด็ดเดินมาส่งนะคะ น้ำตกแห่งนี้สวยจริงๆเลยนะคะ จะมาก็ไม่ยอมชวนพี่เลยนะน้องนานา ก่อนที่สองสาวจะทันพูดอะไร ผู้มาใหม่ ก็หย่อนตัวลงนั่งข้างๆสาวน้อย ซึ่งตอนนี้ทำหน้าตื่นๆด้วยคิดไม่ถึงว่า เจ้าหล่อน จะประชิดตัวเธอมากกว่าที่ควรจะเป็น ไงคะน้องนานา เห็นคุณจเด็ดว่าน้องนานาชอบที่นี่มากเลยเหรอคะ เอียงหน้าจ้องมองสาวน้อยที่ทำหน้าบอกบุญไม่รับอย่างหวังคำตอบ ด้วยจามจุรีรู้ดีว่า นับตั้งแต่ ที่เธอแอบขโมยหอมแก้มสาวน้อยตรงหน้า เจ้าหล่อน ก็เอาแต่คอยหลบหน้าหลบตาเธออยู่บ่อยครั้ง น้อยครั้งนักที่จะได้พูดคุยด้วยนอกจากจะมีคนอื่นอยู่ร่วมบทสนทนา หรือเป็นช่วงเวลาการรับประทานอาหารถึงจะได้พบหน้า พี่รีอย่านั่งชิดนานาอย่างนี้สิคะ เกรงใจแฟนของนานาด้วย หันหน้ามองสบตากับคนมาใหม่ด้วยในตาที่ขุ่นเขียว บ่งบอกให้อีกคนได้รับรู้ว่าเธอไม่ชอบกับการกระทำนั้นของคนตรงหน้ายิ่งนัก <laughs> น้องวาวเขาไม่ว่าอะไรหรอกค่ะ ใช่ไหมคะน้องวาว ถึงแม้นน้องวาวจะเป็นแฟนของน้องนานา แต่พี่ก็เป็นถึงคู่หมายคู่มั่น พี่รีก็น่าจะมีสิทธิ์ได้ใกล้ชิด กับน้องนานาไม่แพ้น้องวาวหรอกค่ะ เหตุผลข้างๆคูๆที่เอ่ยอ้าง ดูเหมือนจะเข้าข้างตัวเองเป็นอย่างแรง เพื่อให้ได้สิ่งที่เจ้าตัวต้องการ ยังผลให้ใบหน้างามของคนที่นั่งอยู่ตรงกลาง ระหว่างคู่หมายกับแฟนสาว งอหยิกราวกับม้าหมากรุกก็ไม่ปาน ชิพี่รีน่ะขี้ตู่พี่รีเป็นแค่คู่หมายตามหน้าที่ก็เท่านั้นยังไม่ได้เป็นคู่มั่นเสียหน่อย อย่ามาพูดให้วาวเขวสิคะ เกิดแฟนของนานางอนขึ้นมา แล้วใครจะรับผิดชอบ ตำหนิอีกคนออกไปด้วยน้ำเสียงที่เขียวปัด ด้วยไม่ค่อยพอใจ กับความคิดของเจ้าหล่อนเสียแล้ว <laughs> น้องนานา อย่าทำหน้าอย่างนั้นบ่อยสิคะ หน้าสวยๆ งอง้ำอย่างนั้น ไม่ค่อยน่ามองสักเท่าไหร่ แต่พี่ลีก็ชอบนะคะ ดูแล้วน่ารักดี พี่ชักจะชอบแล้วล่ะสิ รอยยิ้มพรายหวานกระจายอยู่เต็มดวงหน้า ด้วยนึกตลกกับสีหน้าของคนข้างๆ ที่งองำมากกว่าเดิมอีกเท่าตัว เมื่อสิ้นประโยคยอกเอิญจากเธอเอง ชิ ใครจ้างให้ชอบล่ะคะพี่รี ขนาดต่อหน้าแฟนของนานา พี่รียังไม่เกรงใจวาวเลย ตอกย้ำความรู้สึกขุ่นเคืองออกไป อย่างหวังตำหนิอีกครั้ง นานาไม่ชอบในสิ่งที่พี่รีพูดเลย ที่พี่รีคอยตอกย้ำสถานะ คู่หมายอยู่บ่อยครั้งนะคะ นานาก็บอกแล้วไงว่า นานามีแฟนแล้ว ยังจะตามตื้ออยู่อีก <laughs> ก็หนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมา น้องนานาก็เอาแต่หลบหน้าพี่ลีตลอดนี่คะ พี่รีพูดแล้วว่าจะจีบน้องนานาให้ได้ภายใน1 เดือน ถ้ามัวรอให้น้องนานาอยู่คนเดียว โดยที่ไม่มีน้องวาวแล้วค่อยจีบ มีหวังเสน่ห์ของพี่รีในความสามารถของการจีบสาว คงต้องพับเก็บ ไว้จนถึงวันกำหนดกลับกรุงเทพอย่างแน่นอนค่ะ ต่อนนี้ไป พี่รีจะใช้ทุกโอกาส เพื่อให้ได้เข้าถึงน้องนานาให้จงได้นะคะ ดวงตาคู่งาม ฉาบฉาย แววแห่งความมุ่งมั่นออกมาอย่างเปิดเผย และเรามาดูกันค่ะ ว่าน้องนานาจะใจอ่อนตอบรับสัมพันธ์กับพี่วันไหนนะคะ จ้างให้ไม่มีวันเสียละ ก็นานาบอกพี่ลีไปไม่รู้จะกี่ครั้งแล้วว่า นานารักวาวมาก และเราสองคนก็รักกัน นานาคงแบ่งใจให้ใครอีกไม่ได้แล้วค่ะ ใช่ไหมวาว เราอยู่อย่างนี้ด้วยกันตลอดไปนะวาว วาวว่าไหม คนสีหน้าขุ่นเขียวหันไปมองคนที่นั่งอยู่ข้างๆอย่างหวังให้เห็นด้วย ค่ะใช่ค่ะ เราสองคนรักกันมากค่ะ ตอบออกไปด้วยน้ำเสียงที่ตะกุกตะกักนิดๆโดยไม่นึกว่าตัวเองจะถูกดึงเข้าไปในสงครามย่อยๆที่กำลังก่อเกิดอยู่ในขณะนี้ ไปเถอะวาว เรากลับกันเถอะ ลุงจะเด็ด คงจะรอเราอยู่ที่สำนักงานแล้ว ร่างบางลุกพรวดพราดขึ้นอย่างไม่มีปี่มีขลุ่ยยังผลให้คนที่ถูกเอ่ยชวนลุกขึ้นตามอย่างอัตโนมัติ คนที่ต้องการประกาศสถานะให้ใครๆได้รับรู้ก็ไม่วายทำอย่างสองสาว ลุกยืนขึ้นอย่างเต็มตัว พร้อมกันนั้นก็เอื้อมมือฉวยข้อมือคนที่กำลังจะเดินผ่าห่างออกไปไว้แน่น ยังผลให้เจ้าของลำแขนเรียวหยุดชะงักลงแทบทันที ดวงตาคู่สวยเฉมองข้อมือที่ถูกยึดไว้ ก่อนจะช้อนสายตามองคนที่ฉุดรั้งเธอไว้ อย่างหวังตำหนิ ปล่อยค่ะพี่รี เสียงหวานเขียวขุ่นขึ้นมานิดๆอย่ามาทำรุ่มร่ามต่อหน้าแฟนของนานานะคะ แล้วก็ปล่อยข้อมือของนานาได้แล้ว พี่รีจำไว้ด้วยนะคะว่า เราก็แค่คู่หมายไม่ใช่คู่มั่น ตอกย้ำสถานะของตัวเองออกไปอย่างหวังให้อีกคนกระจ่าง ไม่สิน้องนานาอย่าเพิ่งไป ฟังพี่รีก่อน พี่รีก็แค่ ก่อนที่ประโยคต่อไปจะหลุดออกมาจากปากบาง ลำแขนเรียวก็สะบัดอย่างแรงจนสามารถหลุดออกจากการฉุดรั้งไว้ได้ ก่อนที่จะมีใครได้พูดอะไร มือบางยื่นผลักคนตรงหน้าออกไป ก่อนที่จะเข้าไปชิดตัวเธออีกครั้ง ยังผลให้คนที่โดนผลัก ไม่ทันได้ตั้งตัวเซถลาไปข้างหลัง 2-3 ก้าวแทบจะทันที ทันใดนั้นเธอก็ก้าวพลาดพลัดตกลงไปในธารน้ำตก ก่อเกิดเสียงดังขึ้นไปทั่วบริเวณกว้าง เมื่อร่างบางกระทบผิวน้ำ ก่อนที่จะจม หายไปต่อหน้าต่อตาของสองสาว สัญชาตญาณเอาชีวิตรอดทำให้จามจุรีตะเกียกตะกายขึ้นมาอยู่เหนือน้ำระดับของพื้นน้ำที่ไม่ลึกทำให้เธอสามารถประคองตัวยืนได้อย่างเต็มตัว แต่ร่างกายของหญิงสาวกลับเปียกโชก ดุจคล้ายลูกแมวตกน้ำก็ไม่ปาน ว้าย นานา ทำไมทำกับคุณรีเธออย่างนั้นล่ะนานา วารุณีอ้าปากค้างโดยมีมือนุ่มยกขึ้นปิดเอาไว้ ดวงตาคู่งามเบิกโพลงขึ้นมาอย่างรู้สึกตกใจ กับการกระทำของเพื่อนรัก ขณะเดียวกันนาลดาก็รู้สึกตกใจไม่แพ้กันกับเหตุการณ์ที่ก่อเกิด เมื่อผลลัพธ์ในสิ่งที่เธอกระทำ ทำให้อีกคน เปียกปอนไปทั่วร่างจนชวนดูน่าสงสาร คุณรี คุณรี คุณรีเจ็บตรงไหนไหมคะนี่ วารุณีกวีกวาด ก้าวขาเรียวลงไปในธารน้ำตกอย่างหวังประคองคนที่ยืนนิ่งจ้องมองคนที่ก่อเหตุตาเขม็งผมยาวสลวยเปียกลู่ ไปตามสองแก้มงาม ปกปิดความสวยไว้จนมิด วารุณียกมือขึ้นปาดเกลี่ยเบาๆที่ผมนุ่ม ให้ออกจากดวงหน้างามอย่างเบามือ ด้วยรู้สึกสงสารคนที่ถูกเพื่อนสาวกระทำยิ่งนัก คุณรี คุณรีเป็นอะไรมากไหมคะ เจ็บตรงไหนไหม ไปค่ะ เดี๋ยววาวจะพาขึ้นไปข้างบนฝั่งนะคะ ค่อยๆนะคะคุณรีค่อยๆเดินค่ะ จามจุรีไม่พูดว่าอะไร แต่ ออกเดินตามแรงฉุดของเด็กสาว ที่ช่วยประคองเธอ ให้เดินได้จนถึงฝั่ง พี่รี นาลดาพูดได้แค่นั้น ว่ารีที่จะเปล่งออกมาก็จางหาย ด้วยสายตาของคน ที่เพิ่งขึ้นมาจากน้ำ ดุจคล้ายอาจารย์ฝ่ายปกครอง เมื่อครั้งยังเป็นนักเรียน อย่างที่เพื่อนสาวเธอได้พูดไว้ไม่ผิดเพี้ยนเลยแม้แต่น้อย ไม่ต้องพูดเลยน้องนานาต้องรับผิดชอบด้วย กับการกระทำนี้ เสียงเขียวขุ่น มาพร้อมใบหน้าบึ้งตึงที่ก่อเกิด ผมยาวที่เปียกรูเสื้อผ้าที่แนบเนื้อทำให้มองเห็นส่วนเว้าส่วนโค้งได้แทบจะทุกส่วนของร่างกาย ดีหน่อยที่เสื้อตัวนอกแขนยาว ช่วยปกปิดร่างงามอีกชั้น ไม่งั้นนาลดาไม่อยากจะคิดว่ารูปร่างที่ดูมีมิติจะน่ามองมากแค่ไหน นาลดาเธอเป็นอะไรไปนี่ แทนที่จะรู้สึกผิด เธอกลับพอใจกับภาพตรงหน้ายิ่งนัก ถึงแม้ร่างบาง จะซ่อนตัวอยู่ใต้อาภรณ์ แต่ การลู่แนบของเนื้อผ้า ทำให้หุ่นสะอดสะองอวดตัวได้อย่างน่ามอง เสียงน้ำฝักบัวส่งเสียงดังสู้ๆอย่างต่อเนื่อง นาลดาตกอยู่ในห้วงของความคิด เมื่อต้องนั่งอยู่เก้าอี้ตัวบางหน้ากระจกบานใส โดยมีเครื่องแป้งจัดอยู่อย่างเป็นระเบียบ ซึ่งเป็นห้องรับรองที่ได้รับการใช้งานมาครบจะ1 อาทิตย์แล้ว นาลดารู้สึกผิดจริงๆกับการกระทำที่เธอเลือกทำ ยังผลให้อีกคน ที่กำลังชำระร่างกายอยู่ในห้องน้ำ ต้องได้รับอุบัติเหตุจากการกระทำนั้นของเธอ นานา นานาต้องขึ้นไปขอโทษคุณรีเธอเลยนะ วาวไม่เห็นด้วยกับการกระทำนั้นของนานา ดวงตาคู่งามจ้องมองเพื่อนรักอย่างหวังตำหนิ ชอบไม่ชอบ ก็ควรที่จะใช้การพูดคุยหรือเจรจากันสิ ไม่ใช่ไปใช้กำลังอย่างนั้น มันเป็นพฤติกรรมของคนพาลเท่านั้นที่เลือกทำ และเราไม่คิดว่านานาจะเป็นคนพาลคนนั้นหรอกนะ เอ่ยตำหนิเพื่อนรัก อย่างหวังให้ได้คิด ไปเลย ขึ้นไปขอโทษคุณรีเธอเลย ห้ามนะ ห้ามเถียง แล้วก็ไม่ต้องรอตอนเย็นด้วย ขึ้นไปดูแลคุณรี ตอนนี้เลย น้ำเสียงเขียวขุ่นของเพื่อนรัก ยังดังก้องอยู่ในโสตประสาทให้ได้คิด ยังผลให้เธอต้องพาตัวเองมานั่งอยู่ในห้องส่วนตัวของแขกสาวคุ้งเมืองในตอนนี้ ด้วยเธอก็รู้สึกไม่ดีสักเท่าไหร่จากผลการกระทำของเธอนั้น ความคิดที่ฟุ้งวนต้องหยุดชะงักลง เมื่อประตูห้องน้ำถูกเปิดออก โดยมีร่างบางของคนที่อยู่ในห้วงความคิดเดินออกมา ผ้าเช็ดตัวเพียงผืนเดียวพันรอบอก คลุมร่างลงไปอยู่เหนือเข่า ผมที่เปียกชื้นถูกรวบไว้ด้วยผ้าขนหนูผืนเล็ก พอเหมาะกับศีรษะ ดวงตาคู่งามหรี่ลงนิดๆเมื่อเห็นอีกคนนั่งอยู่หน้าโต๊ะเครื่องแป้ง นาลดาลุกขึ้นยืนอย่างเต็มตัวแทบจะทันที เมื่อเห็นเจ้าของห้องเดินออกมาจากห้องน้ำเหลือบมองคนที่อาบน้ำเสร็จใหม่ๆและภาพตรงหน้าก็ชวนให้มองสำรวจยิ่งนัก ผมยาวของเจ้าหล่อนเปียกลู่เห็นได้ชัด หลังจากที่เจ้าตัวคลายปมผ้าขนหนูผืนเล็กที่ศีรษะนั้นออก หยดน้ำเม็ดกลมๆแตะตามลาดไหล่บางเปลือยเปล่าอวดให้เห็นไหล่นวลเนียนอย่างน่ามอง จนนาลดาไม่สามารถที่จะละสายตาไปทางอื่นได้เลย ถึงแม้นเจ้าหล่อนจะมีแค่ผ้าขนหนูเพียงตัวเดียวพันกาย ก็เดาได้ว่าทุกอนูบนเรือนกายของเจ้าหล่อน คงกำลังชุ่มโชกไปด้วยน้ำ ยามที่ร่างบางนั้นก้าวย่าง เนื้อนวลนิ่มสองเต้างามกระเพื่อมขึ้นลงตามจังหวะของคนเดิน แม้นจะเพียงสัมผัสด้วยสายตา ความรู้สึกภายในของนาลดา กับพุ้งพล่านขึ้นมาอย่างไม่รู้ตัว หัวใจดวงน้อยเต้นแรงไม่เป็นสับชวนให้ได้คิด นาลดาเธอรู้สึกว่า เรือนกายอันร้อนรุ่มของเธอขณะนี้จะรู้สึกอย่างไรนะ ถ้าได้เบียดกายแนบชิดกับร่างของคน ที่อยู่ตรงหน้าไปทุกอนูเนื้อ นาลดารีบเมินสายตาไปจากเรือนกายที่ชวนให้ใจสั่นเทิม และเพื่อไม่ให้ความรู้สึกนึกคิดของเธอเองก็เจิดกระเจิงไปมากกว่านี้